อ่ะ คราวนี้ ย้อน กลับไปที่พรรคพลังประชารัฐ
อืม
ที่จริงนะโผนิ่งแล้วล่ะ
จบแล้ว
เมื่อออกสองก็เข้าสอง
ค่ะ
เมื่อ ครูตั้นออกเมื่อบีพุทธิพงศ์ออก
อืม
ออกสองใช่ไหม
ค่ะ
ก็เข้าไปสิบแทนสองคนหนึ่งก็คือตรีนุชเทียนทองอีกคนหนึ่งก็คือชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
อืม ค่ะ
ครั้งแรกก็ได้ข่าวว่า ชัยวุฒิน่าจะได้ขึ้นว่าการศึกษาธิการ
ค่ะ
ครั้งแรกก่อนครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกครั้งแรกเลยคุณตรีนุชก็ไปวัฒนธรรมอืม
ครั้งแรกเลย ครั้งแรก ชัยวุฒิจะไปประจำสำนัก และตรีนุชจะไปที่วัฒนธรรม
ค่ะ แล้วก็แยกคุณอิทธิพลไปอยู่ ดี อี เอสอืม
ครั้งที่สองสะบัดอีก
อืม
ครั้งที่สองสะบัดใหม่ โผใหม่บอกว่าชัยวุฒิขึ้นศึกษาธิการ
ค่ะ
ส่วนตรีนุชนั้นส่วนตรีนุชนั้นจะได้ขึ้นว่าการ ดี อี เอส
อืม
แต่ล่าสุดโผสะบัดอีกแล้ว
ค่ะ
เมื่อคืนโผสะบัดเมื่อคืนก็พูดกันว่าตรีนุชน่าจะได้ขึ้นว่าการศึกษาธิการ
ค่ะ
ขณะที่ชัยวุฒิ
ไปนั่ง ดี อี เอส เลย
โยกไปว่าการ ดี อี เอส
ไม่มีการสลับย้ายคุณอิทธิพลจะไปนั่ง ดี เอส แต่อย่างใด อันนี้คือโผล่าสุดนะ แต่จะมีล่าสุดของล่าสุดอีกหรือเปล่า ยังไม่รู้ เพราะนี่เป็นล่าสุดเมื่อคืน มันอาจจะมีล่าสุดของวันนี้ ล่าสุดของคืนนี้ อืม
ด้วยความเคารพ อยากจะกระซิบ พี่เพื่อนน้องในพรรคพลังประชารัฐ
ว่า
ก็ในเมื่อก็ในเมื่อทางฝั่งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เขายังไม่เสด็จน้ำ เขาน่าจะเสด็จน้ำแล้วก็ส่งโผถึงท่านนายกตอนเย็นๆตอนหัวค่ำวันนี้
ค่ะ
ดังนั้นยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายชั่วโมงดังนั้นพี่เพื่อนน้อง
ทำไมคะให้สะบัดได้อีกเหรอ
พลังประชารัฐอยากจะอยากอยากอยากจะ
จัดโผ
จัดโผใหม่
ปรับโผใหม่ ปรับโผใหม่
ยังมีเวลาให้จัดได้อีกตั้งหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมง ก็ไม่จบสิเนี่ย ไหนบอกนิ่งแล้วไง เออ